ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องมีการปะทะหนักหน่วง การสร้างเสริมมัดกล้ามนั้นสำคัญในการเอาชีวิตรอดบนสมรภูมิผืนหญ้า บางก็นำไปใช้ชนต่อสู้กับผู้อื่น บางก็นำไปเพิ่มสมรรถภาพร่างกายทำให้ตัวเองมีความฟิตที่คงที่อยู่ตลอดเวลา ในขณะที่นักฟุตบอลบางคนนะครับเข้าสู่วงการฟุตบอลด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งบึกบึนมาก่อนแล้ว คนอื่นๆที่ไม่ได้ทำเช่นนั้น ก็ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาร่างกายอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะกับคริสเตียโนโรนัลโดที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเอง จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะมากมาย วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะพาทุกท่านไปดู สิบ แข้งที่มีพัฒนาการทางร่างกายอันน่าทึ่ง จากบอบบางสู่หุ่นนักกีฬาแสน perfect อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟุตบอลแม็กซ์คนแรกคริสเตียโนโรนัลโดการเดินทางของสตาร์ยูเวนตุสจากเด็กหนุ่มร่างผอมกระหล่องที่สปอร์ติ้งลิสบอนสู่แข้งซิกแพคแน่นในปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมานานหลายปี เพราะเขามักจะอัปเดตให้เราเห็น ไม่ว่าจะถอดเสื้อหลังเกมหรืออยู่ที่บ้าน แต่ความรุ่งโรจน์ของหุ่นที่ perfect นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน มันคือผลของการทำงานอย่างหนักในโรงยิม และระบบโภชนาการที่เอาใจใส่ในระดับที่นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและนักโภชนาการต้องเข้ามาดูแลเขาในเรื่องนี้โดยเฉพาะผลพลอยได้จากสิ่งนั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งในทุกวันนี้คนต่อมา มาคัส แรดฟอร์ด หนูแรดเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนอายุเพียง สิบเก้า ปี เขาปรากฏตัวในเกมลีกพบกับอาร์เซนอลด้วยรูปร่างผอมเพรียวช่างไม่ต่างกับรุ่นพี่ชาวโปรตุเกส ซึ่งแรดฟอร์ดตระหนักดีว่าการจะฝ่าฟันฟุตบอลที่หนักหน่วงรุนแรงในอังกฤษจำจะต้องมีการพัฒนาร่างกาย แข้งลูกกรอกขนอนเริ่มมีมัดกล้ามมากขึ้นหลังจากนั้นจนมามาเห็นผลชัดๆในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มันส่งผลให้เขามีความฟิตที่มากขึ้น รวมถึงการใช้ความเร็วได้อย่างไร้ขีดจำกัด และมันไม่ใช่งานง่ายของแนวรับพรีเมียร์ลีกอีกแล้วในการหยุดเขาคนต่อมาโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ดาวยิงชั้นตำนานของบาเยิร์นมิวนิกสมัยยังอยู่กับเลสปอตนันเขาก็เหมือนกับสตาร์คนอื่นๆ ที่ยังมีหุ่นบางกรอบก่อนจะมามีร่างกายที่ดีขึ้นตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วมันมาอัปเกรดขึ้นอีกทีที่บาเยิร์นส่วนหนึ่งด้วยความที่ครอบครัวของโรเบิร์ตนั้นเป็นนักกีฬากันทั้งบ้านแถมภรรยาแอนนายังเป็นนักโภชนาการชื่อก้องของโปแลนด์นั่นจึงไม่แปลกเลยที่เขาจะมีวินัยที่ดีและใส่ใจเรื่องของการดูแลร่างกายให้ perfect แบบนี้ได้ตลอดซึ่งคงเป็นอย่างนี้ไปยันอายุ สี่สิบ ปีคนต่อมาเลออนโกเรสกาถ้าใครเป็นแฟนบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเราคงเห็นโกเรสกาในฐานะกองกลางหุ่นนายแบบผอมสูงและดูสำอางซึ่งมันส่งผลให้ชีวิตของเขานั้นต้องเจอกับสภาพร่างกายที่ขาดความฟิตมาโดยตลอดรวมถึงยังเจ็บเป็นประจำแต่ในเวลาไม่กี่เดือนที่เขาต้องพักไปในช่วงล็อกดาวน์โกเรสกาพัฒนาร่างกายตัวเองอยู่ตลอดจากกองกลางที่ชอบเกมรุกกลายเป็นกองกลางที่ครบเครื่องต้มยำทั้งรุกและรับรวมถึงความฟิตที่มีมากกว่าเดิมจนน่าทึ่งและที่สำคัญคือรูปร่างของเขากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าใจเกเรเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนต่อมาเซคิโอ รามอส พี่มอสมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปมากหากย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นหนุ่มหน้าใสผมสลวยที่แคว้นอันดาลูเซียกับสโมสรเซบียาซึ่งยอมรับกันตามตรงนะครับเขาช่างดูเป็นกองหลังที่ไร้พิษภัยสุดๆในเวลานั้นจากนั้นไม่นานนะครับรามอสจากที่โดนกลด่าจากฟอร์มที่ไม่คงที่ช่วงหลายปีแรกที่เรอัลมาดริดเขาพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นหลังได้รับบทบาทเป็นปราการหลังตัวกลางอย่างเป็นทางการเขาใส่ใจในเรื่องของมัดกล้ามทุกส่วนโดยเฉพาะต้นขาเพื่อความสมบูรณ์แบบในการเล่นลูกกลางอากาศและความหนาส่วนบนในการจัดการกับกองหน้าชั้นอ๋องที่ต้องเผชิญด้วยในทุกปีและอย่างที่เห็นนะครับเขากลายเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดในรอบทศวรรษที่ผ่านมา คนต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์คนส่วนมากไม่ค่อยรู้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นั้นมีพัฒนาการทางร่างกายที่ก้าวกระโดดอย่างมากในช่วงรอยต่อระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีในช่วงเวลาที่ย้ายจากไบรท์สู่โมเจ้าหนุ่มชาวนอร์เวย์เคยสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานในการพัฒนาร่างกายจนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรในช่วงท้ายกับโม จากนั้นการย้ายสู่เรดบูลซาลซ์บวกฮาแลนด์ก็เริ่มมีพัฒนามัดกล้ามเพิ่มขึ้นซึ่งวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ออสเตรียก็ไม่แพ้เยอรมันเช่นกันฮาแลนด์สูงขึ้นอีก สี่ เซนเท่ากับว่าเขาสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรก่อนจะไประเบิดตะข่ายให้กับดอร์ทมุนด์และแข็งแกร่งมากกว่าเก่าในความหนาทางร่างกายในเวลานี้คนต่อมาโรเมลูลูกากูโอเคแหละครับเราอาจจะได้เห็นภาพไวรัลเก่าๆที่ลูกากูช่วงวัยรุ่นแต่กับคนรุ่นเดียวกันซึ่งสรีระช่างแตกต่างกันจนเหมือนเขาเป็นเด็กโข่งยังไงอย่างนั้นมันทำให้คนเข้าใจว่าจะเด็กหนุ่มนี่มันเป็นปีศาจชัดๆเพราะจากนั้นในวัยสิบหกปีเขาก็ตัวใหญ่โตอย่างกับยักษ์ชนกับผู้ใหญ่ได้สบายๆลูกากูเคยมีร่างกายที่ดีตอนอยู่กับเอเวอร์ตันและแมนยูไนเต็ดในช่วงแรกก่อนที่ร่างกายของเขานั้นจะเริ่มหนาขึ้นจากไขมันในบางส่วนจนคนล้อเขาว่าเป็นตู้เย็นที่ตัวใหญ่เทอะทะและจับบอลไม่เคยอยู่กระทั่งการย้ายสู่อินเตอร์ลูกากูโดนเคี่ยวอย่างหนักจากทีมวิทย์ของงูใหญ่ตามใบสั่งของอันโตนิโอคอนเต้บิ๊กรอมค่อยๆ lean ตัวเองจนกลายเป็นปีศาจตัวเก่าที่เคยเขย่าบัลลังก์พรีเมียร์ลีกเมื่อหลายปีก่อนและวันนี้ปีศาจตนนั้นก็กลับมาแล้วคนต่อมาฮักกาลครั้งหนึ่งสมัยที่เล่นในญี่ปุ่นใหม่ๆฮักเคยมีร่างกายที่ lean มากกว่าที่เรารู้จักในวันนี้แต่พละกำลังของเขานั้นมันมีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาขยี้แนวรับของยอดทีมในแดนซามูไรจนชื่อเสียงโด่งดังไปไกลถึงโปรตุเกสที่ปอร์โตฮักเล่นใหญ่ใส่กล้ามากไปยิ่งกว่าเดิมเขาชนแหลกแหกค่ายเสมอยำทำเกมรุกผสมผสานกับการเลี้ยงสุดพริ้วที่ติดตัวมานานและการยิงไกลที่ยิงที่ผู้รักษาประตูคงเจ็บมือกันไปเป็นแถบๆซาแซมบ้ากลายเป็นนักเตะบราซิลที่บ้าพลังที่สุดคนหนึ่งที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วนับตั้งแต่หมดยุคของโรเบโตคาร์ลอสและอาเดรียโนคนต่อมาอัลฟองโซเดวิสโค้ชแบ็กซ้ายเบอร์ต้นๆของโลกในเวลานี้เด็กหนุ่มจากแวนคูเวอร์สร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นมากมายที่บาเยิร์นทั้งการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากนักเตะปีกซ้ายกลายเป็นฟูลแบ็กและผลงานที่มีส่วนในการพาทัพเสือใต้คว้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เมื่อปีก่อนเดวิสก้าวสู่บาเยิร์นด้วยหุ่นที่ผอมและปราดเปรียวซึ่งเป็นปกติที่นักเตะตำแหน่งปีกจะมีร่างกายแบบนี้เพราะมันเอื้อประโยชน์ให้ทั้งความเร็วและการเลี้ยงที่คล่องตัวแต่บาเยิร์นฟิตเนสแอนด์ยิมไม่เคยทำให้เราต้องผิดหวังเดวิสเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาร่างกายให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่ต้องฟิตอยู่ตลอดเวลาอย่างแบ็กซ้ายแข้งหนุ่มแฟนสวยมีมัดกล้ามที่เห็นได้ชัดมากโดยเฉพาะที่ต้นขาที่ต้องใช้งานอย่างหนักในบทบาทของเขาที่ทัพเสือใต้มากันที่คนสุดท้ายอดาม่า ตราโอเร่คนที่ดูจนถึงตอนนี้อาจจะคิดว่าผู้อ่านน่าจะมั่วหรือเปล่านะครับไอเด็กนี่น่าจะเป็นพวกกล้ามโตตั้งแต่เริ่มเตะเลยด้วยซ้ำแต่บอกเลยว่าทุกคนคิดผิดนะฮะเพราะอดาม่า ตราโอเร่ก็เคยบอบบางร่างน้อยเหมือนเมสันกรีนวูดมาก่อนในอดีตสมัยที่ยังเป็นเด็กลามาเซียอดาม่าขึ้นชื่อว่าเป็นปีกสไตล์โบราณที่มีความเร็วสุดจัดจ้านแต่ใครจะไปคิดว่าจากแข้งผอมแห้งแรงน้อยในสีเสื้อทีมเยาวชนของสเปนจะกลายร่างเป็นพี่บึกนักเพาะกายในทุกวันนี้ อาดาม่าเริ่มบ้าเพาะกายตั้งแต่ช่วงท้ายกับบาซ่าจนในที่สุดก็ย้ายสู่เกาะอังกฤษและโด่งดังกับวูฟแฮมตันเขาปฏิเสธเสียงแข็งว่าตัวเองไม่ได้เล่นเวทและไม่ได้ตั้งใจจะเพาะกายด้วยเขาบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ดั้งเดิมของตัวเองต่างหากผมไม่ได้เล่นเวทจริงๆนะฮะมันฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ปะแต่ผมไม่ได้ทำมันจริงๆนะครับมันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ของผมผมแค่ออกกำลังกายไปตามปกติแต่มวลกล้ามเนื้อของผมมันขึ้นเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ถึงอย่างนั้นนะครับต่อให้เขาเล่นกล้ามมากแค่ไหนเขาก็คงหนีไม่พ้นคำด่าของชายคนหนึ่งที่เคยพูดเอาไว้ว่าไอ้โคตรถึกนี่แม่งเล่นกล้ามจนหนาอย่างกับตึกเพื่อลงง่ายๆแบบนี้หรอวะกล่าวโดยร็อบโฮดิงจริงๆแล้วยังมีนักเตะอีกหลายคนนะครับที่แอดมินอยากพูดถึงแต่ต้องขอเก็บเอาไว้ใน part ต่อๆไปบอกเลยว่านักเตะอย่างสกอตแม็กโทมิเน่และอเดบาโยอาคินเฟนว่ามาตามนัดอย่างแน่นอนก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล บอมแม็กซ์